โอ้โห
สามงวดติดนะคะ
สามงวดติดแล้วนะ
โอ้โห
อ้าวแล้วละฮะ
มาแล้วโอ้
เอาละฮะ
ยโอ
โอ้โห้
ยน่าจะตรงใครใจหลายคนนะเนี่ย
นะ โอ้นะ แปด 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 อ่ะตอนนี้ ใครได้เห็นเลขตองแปดหรือว่าแปดแปดแปด นะจะเปลี่ยน พลิกจากร้ายกลายเป็นดีครับหนุนดวงวันดวงเดือนดวงปีอ่ะไปเปลี่ยนชีวิตกันดูข้อมูลก่อนครับเนี่ยฮะ งวดวันที่สิบหก
เรียงไปเลยค่ะ
นะสิบหกมหาธงชัยเป็นยังไงสิบหกเสร็จแล้ว สองพฤษภาเป็นยังไงแล้วมาดูล่าสุดนะสิบหกพฤษภาเป็นยังไงโอ้โห
สามงวดติดนะคะ
สามงวดติดแล้วนะ
โอ้โห
อ้าวแล้วทำไมผมต้องมาเขียนแปดแปดแปดเพราะสามงวดแล้วฮะ
โอ้โห
นะฮะเพราะสามงวดแล้วฮะแปดแปดแปดอ่ะวันนี้
แปดศูนย์ แปดศูนย์
อ่ะเลขเปลี่ยนชีวิตงวดต่อไปถ้ามาแปดศูนย์ แปดมาแปดศูนย์ถือว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะถ้างวดต่อไปมาแปดศูนย์
โอ
หรือเก้า
้ อืม
ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้าหรืออะไรก็แล้วแต่เอาลองดูฮะเดี๋ยวมาดูในเล่มกัน
เห็นไหมคะ
อ่ะเป็นยังไง
สิบหกเมษา
อืม
ศูนย์หกก็มาบน
ครับ
สองพฤษภา หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ่า
ก็บน
ก็มาบน
อ่า
อ่า
สิบหกพฤษภา
ครับ
ศูนย์สาม
ก็มาบน
ก็มาบน
ส่วนใหญ่ มหาเลขธงชัยส่วนใหญ่มักจะออกบนนะแต่ว่าซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ย้ำนะจะมาบน
โอ้โหสามงวดติด
อืมสามงวดติด
อืม น่าติดตาม
ครับ
มหาเลขธงชัย
ครับผมสิบหกพฤษภาครับสามกับหนึ่งมาตัวครับ
งวดที่แล้ว ศูนย์สามเก้าศูนย์สามนะ
อืม อืมมาจริงนะฮะ
อือฮึ
อืม เอางวดนี้จะเป็นยังไงครับแป๊ว
โอ้โห
เอาละฮะงวดนี้โอ้โหเลขห้าเนี่ยตรงกับซอง ห้าพัน นะของ SURINTV แล้วก็ตรงตรงกับซองเก้าสิบเก้าบาทสายทหารของอาจารย์สนธินะไม่รู้ว่างวดนี้จะมาหรือไม่มานะแต่ว่าแนวทางมันตรงกันแล้วสามท่านนะซอง ห้าพัน ซองเก้าสิบเก้าบาทและ ปก
มหาลาภ
มหาลาภนะอ่ะมีให้เห็น เน้นกันแบบชัดๆคือหกกับห้ามีอะไรฮะ หกศูนย์ หกสาม หกแปด ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้านะสามตัวดูชัดๆครับดูชัดๆครับจะมาหรือไม่มาสัญจรมหาสารคามครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดไปดูข้อมูลในเล่มกันครับ
เอาไปเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาอ่านหนังสือกันมีให้รวยกันเห็นเห็นเน้นกันแบบสุดๆโอ้โหวันนี้เกจิอาจารย์นะหลวงปู่หงพรหมปัญโยเกจิชื่อดังของอีสานใต้พระดีเกจิขลังนะก็ไปหาอ่านท่านอยู่สุรินทร์นะ
ท่านอยู่สุรินทร์นะคะ
แล้วก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของโจ้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตั้งแต่พ่อผมอยู่สภ.ทุ่งมนเนี่ยก็ได้ไปทานข้าวก้นบาทท่านเรื่อยๆนะ อ่ะมาดูข้างในเล่มนะมีอะไรกันบ้าง
อ่ะ
อ่ะมาดู หน้าปกนะขอให้รวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะรางวัลที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยเป็นยังไง เลขท้ายสังสองตัว สิบ หน่วยเป็นยังไงดูกันเอานะในส่วนของข้อมูลสถิตินะ ถ้าอยากรู้อยากเห็นก็ไปอุดหนุนตาม แผงหนังสือชั้นนำทั่วไปนะอ่ะไปกันต่อฮะคุณตุ๊กกี้ครับ เดี๋ยวจะดูผีบอกสักหน่อยเป็นยังไงเนาะงวดที่แล้วผีหลอกนะ อ่ะ มีอะไรบ้างนะฮะเปิดไปเรื่อยๆแต่ว่าพระเอกของเราจริงๆเนี่ยในเล่มคือ
อ่าฟ้าสีคราม
มหาธงชัย อ่ะเดี๋ยวมาดู ไปพร้อมๆกันก่อนนะครับในส่วนของฟ้าประธานกับเลขคัมภีร์หวยนะอ่ะในส่วนของฟ้าประธานเนี่ยตัวเต็งงวดนี้ให้เลขหกนะครับตัวรองให้เลขสองตัวที่วงกลมทึบคือตัวเน้นนะเน้นหกสามเน้นหกสี่เน้นหกห้าเน้นหกเจ็ดลุ้นบนล่างนะครับเน้นสองสองเน้นสองสี่เน้นสองห้าเน้นสองเจ็ดลุ้นบนล่างนะอ่ะในส่วนของตัวรองคือหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ย หกจะมาคู่อะไรได้มากที่สุดนะงวดนี้ถ้าหกคิดว่าหกมาคู่กับห้าก็หกห้านะถ้าคิดว่าสองมาคู่กับห้าก็สองห้านะเพราะว่า ตอบโจทย์จากปกนะปกบอกว่าอะไรนะมี หกกับห้ามาตัว
อื
นะตรงกับปกนะตอบโจทย์ตอบโจทย์ตรงกับปก
ม ตรงกับปกแต่จะตรงกับกองสลากไหมไม่รู้
นะ จะตรงกับกองฉลากหรือไม่อย่างไรอันนี้ไม่ทราบนะ
เพราะว่าศูนย์กับเก้า
อ่ะศูนย์กับเก้า
มาเหลือเกิน
มาบ่อยๆระวังในส่วนของเลขรหัสประจำพระองค์ด้วยนะในราชวงศ์จักรีเนี่ยนะฮะ อ่ะเลขคัมภีร์หวยเด่นเด่นคือเลขสามนะรองคือเลขห้า เน้น ตัวคือวงกลมนะ เน้นสามเนี่ยเป็นยังไงสาม สอง สาม แปด สาม สี่ นะฮะเอาไปลุ้นบนลุ้นล่างนะครับรองก็คือ สาม หก สาม ศูนย์ สาม เจ็ด อ่ะในส่วนของเลขรองครับเลขห้านะเน้นคือห้า สอง ห้า แปดเข้าทางอยู่นะห้า สี่นะรองก็คือ ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ดนะอันนี้ในส่วนของเลขคัมภีร์หวยประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะอ่ะทีนี้มาดูสามตัวคู่ใจออกยากออกเย็นเหลือเกินนะสามตัวถ้าเกิดว่าชอบก็ตามนะไม่ชอบก็ผ่านนะงวดนี้โอ้โหเก้าหลักร้อยเยอะอยู่นะฮะ
อืมเก้าหลักร้อยเลยแหละอันเนี้ย
อืมเก้าหลักร้อยอยู่เยอะอยู่นะฮะ อ่ะดูดีๆ
หรือจะตรงกับกองสลาก
นะ หรือจะตรงกับกองสลากหรือเปล่า
นี่ไงมีศูนย์
อ่ะเก้าศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์
ยังไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหมอ่าน่าสนใจ
อ่าฮะ
นะอ่ะก็มีเรื่องราวของ วัตถุมงคลเป็นเหรียญเป็นพระนะรุ่นต่างๆเยอะแยะมากมายกันพอสมควรนี่ไงหลวงปู่หงอดีตพระเกจิดังเมืองสุรินทร์นะ
อือฮึ
ผมก็มีวัตถุมงคลมีเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกอยู่ แจกไปเกือบหมดแล้วนะเหลือไม่กี่องค์นะอ่ะทีนี้เลขผีบอกฮะ
ผีโบ
งวดนี้จะเป็นอย่างไร
ก
จะมาหรือไม่มาผีจะหลอกคนหรือว่าคนจะหลอกผีก็ดูกันเอานะเดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นรอในส่วนของเลขผีบอกจากอาจารย์โยด้วยนะตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะน่าจะเจ็บ เจ็บมาหลายงวดแล้วนะฮะสำหรับอาจารย์โยเลขผีบอกงวดนี้มหาลาภนะฮะให้หนึ่งสี่ หนึ่งหกครับ หกศูนย์ หกเจ็ดนะสามตัวให้สี่หนึ่งเก้าให้สามหกเจ็ดประมาทเลขผีบอกไม่ได้เช่นกันนะอ่ะว่ากันต่อไปครับหน้าต่อไปมาแล้วล่ะฮะ
มาแล้วโอ้โหยโอ้โหย
เอาละฮะ โอ้โห นะ
น่าจะตรงใครใจหลายคนนะเนี่ย
โอ้ตรงใจหลายๆคนนะฮะเก้านะเอาละฮะงานนี้ เก้าอะไรว่าไปตามอาจารย์ติ่ง พิจิตรก่อนนะงวดนี้อาจารย์ติ่งให้ให้บนคือ เก้ากับศูนย์นะ อาจารย์ติ่งนะงวดต่อไปจะกลายเป็นเลขวิ่งที่เข้านะถ้าเข้าจะกลายเป็นงวดที่ยี่สิบสี่นะอาจารย์ติ่งบอกว่าจับตาในส่วนของรหัสประจำพระองค์ให้ดีนะเบอร์หนึ่งเลยฮะเก้าศูนย์เจ็ดเบอร์สองฮะเก้าศูนย์สี่เบอร์สามครับเก้าศูนย์ห้าเบอร์สี่ฮะเก้าศูนย์หกอันนี้คือความน่าจะเป็นคือความน่าจะใช่แต่ว่าที่แน่ๆเก้าศูนย์มาดูเก้าศูนย์อะไรต้องให้ มหาธงชัยเป็นคนตอบโจทย์นะอ่ะยังไงฮะ
เดี๋ยวขอนิดนึงอันนี้ออกแล้ว
ออกแล้วอ่ะเก้าศูนย์หนึ่งออกแล้ว เก้าศูนย์หกออกแล้ว
เก้าศูนย์หก ออกแล้ว
อ่า
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
ออกแล้ว
ออกแล้ว อืม เก้าอะไรอีกงวดต่อไป
เก้าอะไรอีก
เก้าอะไรอีกอ่าช่วยกันคิดช่วยกันทำกันบ้านช่วยกันคอมเมนต์นะเก้าศูนย์อะไรอีก
ศูนย์เก้าสาม
อ่าศูนย์เก้าสามออกแล้วล่าสุด
เฮ้ยศูนย์เก้าสาม
อ่าศูนย์เก้าสาม
มาบ่อยจังเลย
มาบ่อยอยู่นะ
ใช่
อืม
ศูนย์เก้าสามสามศูนย์
อ่ะมาดูมหาธงชัยเลยเปิดลายแทงมหาสมบัติกันดีกว่า
เหลืออันนี้เหลืออันนี้
เหลือเก้าศูนย์แปดเหลือเก้าศูนย์เก้า
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
ศูนย์นี่ศูนย์สองศูนย์สี่
อ่ะเก้าศูนย์สอง
ศูนย์ห้า
อ่ะโอเค
ยังไม่ออก
อ่ะเปิดนะเป็นยังไง
แทนแท น
เฮ้ย สวยสุด คือเลขเก้า รองคือเลขแปดตุกกี้มหาเลขธงชัย
สำคัญคือมีศูนย์ด้วยมีสิ
อ่ะมีศูนย์ด้วยนะจะมายังไงล่ะ นะ เก้านะเก้าสวยสุดนะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกอันนี้ไปลุ้นได้ที่บนที่ล่างนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะออกบนนะมหาธงชัยจากการดูสถิติสามงวดติดถูกมาสามงวดติดแล้วนะรองแปดครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก นะ ลุ้นได้บนล่างนะอ่ะตัวรองครับศูนย์หนึ่งก็ใส่เก้าศูนย์หนึ่งไป
ไม่ชอบ เก้าศูนย์สอง
อ่ะ อ่ะศูนย์สองก็เก้าศูนย์สองไป ศูนย์สามก็เก้าศูนย์สามไปนะศูนย์ห้าก็เก้าศูนย์ห้าไป ศูนย์หกก็เก้าศูนย์หกไปเผลอๆสามตัวแตกนะนี่งวดนี้ถ้ามาเลขประจำพระองค์อีก
เก้าศูนย์ ชอบมา
ชอบมาเหลือเกิน
นี้ จ้า
เออชอบมาเหลือเกินติดศูนย์เนี่ย
คุ้ม บอกว่าคุ้มสุดๆอ่ะถ้าตามเลขธงชัยอย่างเดียวเลขมหาธง
อ่ะคุ้มสุดๆ คือประเด็นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละตามแต่มหาธงชัยเนี่ยถูกมาสามงวดแล้วต่อไปงวดที่สี่นะ
ใช่
นะลองดูซิว่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยสัญจรจังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะ จะมาไหมงวดที่สี่
อือฮึ
อ่ะปักหมุดกดกระดิ่งรอแล้วก็รอผลนะย้ำนะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรแต่ว่ามหาธงชัยถูกติดต่อกันถูกติดต่อกันนะย้ำนะฮะถูกติดต่อกันมาสามงวดติดแล้วงวดต่อไปงวดที่สี่ฮะ
ถ้าตามนี้
อ่ะ ถ้าตามมหาธงชัยก็รวยแล้วเลขไม่เยอะนะ
บอกเลย ใช่ คุ้ม
อ่ะไปดูกันต่อครับในส่วนของ
เจ้าพ่อมหาลาภ
เจ้าพ่อ มหาลาภนะเขาก็เดินดีอยู่นะเจ้าพ่อมหาลาภนะเด่นเจ็ดรองคือห้ากับสองนะอ่ะชุดสามตัวเป็นยังไงโอ้สวยอยู่นะ เจ็ดสองแปดหนึ่งห้าแปดแต่ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเพราะสัญจรด้วยนะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของชุดสองตัว มีอะไรกันบ้าง วางเจ็ดหลักสิบวางห้าหลักสิบวางสองหลักสิบเนาะอืม ชอบอะไรดีเนาะแต่ว่าเลขซองเก้าสิบเก้าบาทเลขซอง ห้าพัน บาทให้เด่นห้านะอ่ะก็ว่ากันไปไม่รู้จะมาไม่รู้จะมีไม่รู้จะโผล่ที่กองฉลากหรือไม่อย่างไรเรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นผิดถูกอย่าด่าอย่าว่ากันครับ อ่ะไปกันเรื่อยๆครับ อืม นะ อ่ะฝนจะมาแล้วใช่ไหมทุกที่อืมนะฝนมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
นะ อ่ะก็มีเรื่องราวกุมารทองขนองเดชนะอ่ะ เลขเหล็กไหล
เหล็กไหล
เลขเหล็กไหลนะพุทธคุณเลขเหล็กไหลนะแจ่มสุด สอง รองสี่ นะเน้นคือสอง หนึ่ง สอง สาม สอง แปด สอง หกนะบนล่างนะเน้นคือตัวรองนะสี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด สี่ หกนะในส่วนของตัวกันก็มีห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด ห้า หกนะอ่ะสามตัวอาจารย์บุญหลายนะ คอลัมน์ พุทธคุณเหล็กไหลนะสามตัวจะแตกหรือไม่แตก รอผลนะบอกว่าจัดหนัก บางทีจัดหนักแล้วไม่ออกแต่บางทีไม่ตามดันออกไม่แน่ครับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมีมีได้มีเสียนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชค ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงทุนเป็นบุญต่อบุญนะบุญต่อบุญนะบุญพาวาสนาส่งเลขเปลี่ยนชีวิตทันทีครับอ่ะมาดูในส่วนของฟันธงกันต่อไปนะสอง มาหนึ่งนะฟันธง งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนครับให้ห้ากับหกนะห้าหนึ่งห้าสามห้าหก
สองมาหนึ่ง
หก ศูนย์หกสองหกแปดเอามาขอดู สถิติดูความสามารถของฟันธงหน่อยตุ๊กกี้เป็นยังไง
มาจริงๆนะสองมาหนึ่ง
เอามาจริงๆนะสองมาหนึ่งมาจริงนะ
งวดสิบหก เจ็ดหนึ่ง
อ่า อ่า
หนึ่งมา
ครับอ๋อสิบหกเมษาเจ็ดหนึ่งมา
อือฮะ ใช่
อ่ะ
อันนี้หกห้า
อ่า
ห้ามา
ห้ามา อ่ะสองมาหนึ่งจริงนะนี่
เออ ห้ามา
อ่าเอาเฉพาะตัววิ่งก่อน
อือฮึเก้าศูนย์สาม
นะอ่ะ
สามมา
อ่ะสามมาโอ้แล้วมาสามศูนย์ศูนย์สามด้วยเลขไม่เยอะนะ
อือฮึ อือฮึ
ฟันธงก็เป็นอีกหนึ่งสำนักที่น่าตามนะ
อือฮึ
อ๋อฟันธงนี่เลขเดียวกับหน้าปกเลยนะหน้าปกงวดนี้ให้หกกับห้า
ใช่
นะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงมหาเฮงแปดแปดแปดเลขเปลี่ยนชีวิต อ่ะทีนี้มาดูฮะสูตรประสบการณ์ อาจารย์ประสิทธิ์นะเด่นสาม ชุดสามตัวเนี่ยก็ดูไว้เป็นกับแกล้มนะดูไว้เป็นน้ำจิ้มนะอ่ะทีนี้มาดูตัวรองอ่ะสองตัวเอาสองตัวให้มันถูกก่อนสามตัวอย่าไปคาดอย่าไปหวังเยอะ นะหนึ่งกับศูนย์ ชุดสองตัวบนล่างมีอะไรฮะงวดนี้เข้าตาพี่น้องประชาชนหรือไม่อย่างไรนะชอบก็ตามครับไม่ชอบผ่านนะดูคร่าวๆครับหน้าสุดท้ายนะเส้นทางรวยวางไว้ที่สามนะสามหกกับสามแปด เลขเหนือเซียนให้สองเนาะ สองศูนย์ สองสาม สองเก้าเลขพ่อแก่ให้เก้ากับเจ็ดนะอ่ะมาดูฮะเทพสถาพรงวดนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน นะ ขอดูงวดที่แล้วหน่อยเขาระวังเบิ้ลอะไรงวดที่แล้วนะงวดนี้เขาระวังสี่สี่
อะไรนะคะ
นะเทพสถาพรทุกกี้งวดที่แล้วนะมีแปดห้ามีแปดเก้านะมีห้าหนึ่งมีห้าสาม เทพสถาพรเด่นแปดกับเด่นห้านะครับ
สี่กับห้า
อ่ะงวดที่แล้วสี่กับห้า
ไม่มาสักตัว
ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏ อ่ะก็ว่ากันไปนะอาจจะเข้าอาจจะหลุดเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอ่ะโอเคนะก็ ดูกันไปนะฮะชอบตัวไหนก็ว่านะไม่ชอบก็ ไม่จำเป็นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างย้ำว่า มันเป็นเพียงแนวทางแล้วแล้วผมย้ำเสมอนะครับว่าไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขอบคุณนะฮะนิตยสารเรื่องของโชคลาภนะคู่มือในการเสี่ยงโชคในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะมหาลาภนะมีให้รวยกันเน้นๆเห็น สุดๆในเล่มนี้นะวันนี้นะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะ ที่เข้ามาชมเข้ามาวิเคราะห์นะอย่าเชื่อทั้งหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะชอบก็ตามนะตามอย่างมีสตินะครับขอให้ท่าน รวยรวยรวยขอให้เลขได้เปลี่ยนชีวิตอย่างแท้จริงนะครับ